ปั่นเข้าเส้น
ปั่นเข้าเส้นกับพี่ช้างมาแล้
ค่
สวัสดีครับ
ว
ะ
ช้างลาคุณอีกวันนี้ควงสองสาวเลย
อืม
โอ้นักปั่นทั้งคู่
<laughs> ชอบสีขาวหรือสีดำพี่
สีขาวหรือสีดำนี่ไม่มีเรื่องเออเออไหนไหนพูดเรื่องนี้มาคุยเรื่องขำๆกันหน่อยจอยกับกิฟเขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะเรามาเริ่มเรื่องเฮเฮบอกว่าคุณคุณเป็นนักปั่นตัวจริงคุณต้องมีอะไรบ้างจอย
สิ ค่ะ
ต้องมีอะไรมั่ง
นี่ไงสี
ต้องมีสี
สี
หนึ่ง
ป๊อกกี้
ผิว
หนึ่งตัวคุณต้องแขนกับนี่สองสี
ต้องสีป๊อกกี้
ป๊อกกี้นะสองขาสองสีนี่นี่นี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะหนูขอหนูขอเน้นก่อนของพี่จอยเนี่ยป๊อกกี้
ป๊อกกี้ป๊อก
dark chocolate หรือเปล่า
เออเอาป๊อกกี้ dark เลย
ของของพี่อะไรเนี่ยนี่ white chocolate กับ
อันนี้ white choc ค่ะ
เออเออหนูดำกับพี่แล้วอ่ะ
white choc นะ เออเนี่ยเขาบอกว่านี่เนี่ยนักปั่นตัวจริงต้องมีอย่างนี้นะแล้วก็กำลังเนี่ยกำไรมือเนี่ย
ค่ะ อื
มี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 
ม
นี่นี่ยังนี่เขาเพิ่งนะเพิ่งเริ่ม
beginner beginner
ก็ยังสวยอยู่ก็ยังสวยอยู่
beginner ยิ่งปั่นยิ่งสวย
ไม่หนูปั่นกลางคืน
อ๋อ
อ๋อกลัวแดดกลัวแดดไอ้ที่ถามว่าไม่ใส่หมวกนี่โกรธนะรู้ว่าคนไม่ใส่หมวกปั่นจักรยานนี่ตัวตลกเออจริงนะไม่เอานะอันตรายเอาจอยครับ
ใช่ <laughs> ใช่
ครับ
มีเรื่องอะไรคุยกันบ้างวันเนี้ย
อุ้ยมีหลายเรื่องเอาเป็นว่าสัปดาห์
สงกรานต์เนี้ยเออที่ผ่านมา
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพี่ช้างอุบัติเหตุใหญ่เกิดขึ้นที่สนามเขียว
ใช
อ๋อ
เมื่อ่เช้าจะไปสนามเขียวมาได้รอบเดียวเพราะลมแรงแรงเมื่อเช้าอ่ะ
อ่าอ่า โอ้โหสุดสุดสุด
หืม
เมื่อเช้าลมแรงมาก
เวลาปั่นแล้วเจอลมนะหนูแทบจะร้องไห้
อ้าวทำไมอ่ะเจอลมก็สบายเย็นเนาะ
<laughs> มันต้องแบบ มันจะแบบว่าเพิ่มแรงในการปั่น
ร้องไห้ทำไม
ถ
ขึ้นมา
เราก็ต้อู
ก
อีก
งสู้กับตัวเอง
คลิปต้องต้องเล่นเกียร์ให้เป็นใช่ป่ะเกียร์เบาๆอ่ะนะมันจะได้สู้กับมันได้ให้ได้
อืม ค่ะ
อืม
ลมอะอุปสรรคของนักปั่นแล้วมันไงในสนามเขียวลมแรงแล้วมีอะไรป่ะ
มีปริมาณผู้คนไปใช้สนามเขียวคับคั่งมาก
ทำไม เยอะ
วันนี้ใช่ไหมคะ
พี่ คับคั่งมาก
เพราะว่าหลังจากเที่ยวสงกรานต์ไง
วันนี้วันอะไรวะวันนี้วันอาทิตย์ไง
วันนี้วันอาทิตย์อ่ะด้วยความว่าหนึ่งวันอาทิตย์สองก็
วันหยุด
ค่ะ
สนามเขียวใกล้ปิดปรับปรุง
ใกล้ปิด ถูกต้อง
อ๋อเหรอ
หลายคนก็เลยแบบมาอำลาหน่อยเอ
ถูก
อืม
อเดี๋ยวจะไม่เจอเขาตั้งหลายเดือน
นี่นี่ผมไปน้อยนะเพราะผมมีปั่นที่ในเวโรโดมใช่ไหม
อ่าฮะ
ค่ะ
เมื่อสงกรานต์ที่ผ่านมาผมก็เลยเอ๊ะไป survey ซะหน่อยหลังจากที่มีอุบัติเหตุแรง
อืม
นะ
โอ้ต้องเล่าให้ทุกๆท่านฟังก่อน
ใช่
อ่า
ส่วนใหญ่คงจะทราบจาก
หนูเห็นภาพใน Facebook
จาก Facebook แล้วว่าสัปดาห์ก่อน
อ้าว มีร่วง
มีชนกันแล้วล้มเป็นขบวน
มันมันมันประมาณ
แล้ว มันยังไงพี่ช้างเล่าก่อน
มันมันประมาณสี่ห้าคันเพราะว่าเพื่อนผมอยู่ในกลุ่มที่ปั่นเนาะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วภาพที่เขาถ่ายสวยมากเลยบนสะพานถ่ายลงมาเห็นไหมเสร็จมันเป็นอย่างนี้ครับผมก็เลยไป
อือฮึ
survey สนามเขียวเนี่ยจุดบอดที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุมันเยอะมาก คือหนึ่ง เอ่อเอาเอาแรกๆก่อนนะผมก่อนที่จะไปเกิดอันนี้คุณเข้าไปในสนามเขียวอะจอยเข็นรถเข้าไปปุ๊บเลนที่มันมาความเร็วคือขวาใช่ป่ะ
จ้ะ ใช่
พอจอยลงไปเนี่ยต้องเข้าไปซ้ายมันต้องไปตัดพวกเร็ว
แต่ ใช่มันตัดเลนเขา
ค่ะ
เออพวกพวกที่ non-stop ไงเขาปั่นมาแล้วเขาไม่เบรกพักเขาจะไปรอบสองหรือรอบ
อืม
ใช่
ใช่
สามต่อ
พี่ใช่ใช่ใช่
ตรงเนี้ยผมผมเตือนนักปั่นที่เพิ่งเข้าไปหรือว่าไม่รู้คุณคุณมองซ้ายก่อนนะ
ค่ะ
เพราะเขามาเร็วหรือเปล่าส่วนคนที่มาเร็วกรุณาลดความเร็วลงแล้วก็ต้องระวังทางนี้หรือให้เสียงมาแต่ไกลเลย
ค่ะ
ว่าอย่าเพิ่งลงนะครับเพราะว่าตรงนี้เราต้องช่วยกันฮะแบ่งปันกัน
อืม
อืม
เอาละแล้วจุดที่มันจะเกิดอุบัติเหตุณวันนั้นคือ การปั่นกลุ่ม
กมที่เท่าไหร่นะพี่
กมที่สิบเก้า
ค่ะ
อ่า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 
ช่วงช่วงนั้นมันจะมันจะเป็นขวามือที่พักคนเยอะๆจะมีห้องน้ำอ่ะ
ใช่
ค่ะ
ใช่
คุณกิฟคุณกิฟเคยไปอย่างอย่างเนอะ
ยังค่ะ
อ่าผมจะบอกเลยว่าหนึ่งมันจะเป็นช่วงที่คนจะพักเข้าห้องน้ำแล้วก็หยุดพักการปั่น
ค่ะ
แล้วคนจะออกันอาถ่ายรูปเพราะมันจะลดออแอบแล้วคนมันเยอะฮะมายืนล้นเข้ามาในสีเขียวเลยอ่ะ
หยุดถ่ายรูป
อืม
อืมอ่าใช่ใช่
อ่าแล้วตอนนี้กลุ่มกลุ่มจริงๆอ่ะกลุ่มที่เขาปั่นกันเร็วๆก็คือเพื่อนกันฮะมีประมาณสัก เจ็ดแปด คันหรือสิบคัน
ค่ะ
แต่นี้ว่าพอความเร็วทุกคนก็อยากจะประลองความเร็วถูกไหมครับก็เกาะกลุ่มกันมาตั้งแต่เริ่มออกสตาร์ทเลยจากสิบเป็นยี่สิบ สามสิบพ้นเกือบร้อยนั่นน่ะ
ขบวนนั้นน่ะเหรอฮะ
อืม
Oh my god
ใช่ สามสี่สิบเพราะว่ามันสนุกไงแต่ตอนนี้ทุกคนถ้าเกิดว่าชำนาญแล้วก็มีทักษะแล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็ปั่นกลุ่มที่ต้องมีทักษะและชำนาญนะ
ใช่
จะเข้ากลุ่มเขาเนี่ยไม่เขาไม่ว่าแต่ขอให้
ถูก
ให้รู้ขากำลังขากันอ่า
จังหวะถูก
อ่า
หนึ่งนะคุณต้องมีกำลังขาที่เท่ากับเขานะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ถ้าคุณไปกระติกกระตักกระติกเนี่ยมันจะเกี่ยวชนแหละ
เสียจังหวะหมดเลย
เพราะมันแค่ไม่กี่วิมันแตะล้อหน้าล้ม
อืม
ค่ะ
ใช่
เลยคลิปเสร็จวันนั้นก็จะมีมีอยู่ท่านหนึ่งอะไรนะผมไม่บอกว่าเป็นใคร
ค่ะ
ก็ข้างหน้าเนี่ยที่กลุ่มเขาปั่นกันอยู่
เป็นคนใหม่ของกลุ่ม
เป็นเป็นคนใหม่คือไม่ได้เป็นคนในกลุ่มแล้วกัน
อ่า อ่าใช่ใช่เป็นคนที่มา
อืม
แต่ว่า
ขอเกาะไป
ยังไม่ชินขาการ
ถูกแต่คนนี้เขาก็เหมือนจะแรงอ่ะเขาก็พยายามจะปั่นเข้าซ้ายปุ๊บพอเข้าได้มึงเหมือนจะหมดแรงก็ออกเข้าเข้า
ค่ะ
อ้าว
ออกออก ถ้าคุณออกคุณต้องไปอยู่หลังสุดเลยนะแต่ด้วยความที่คิดว่าจะเป็นแข็งแรงเปล่าไม่รู้นะก็ปั่นวิ่งขึ้นมาปุ๊บเข้าอีกละ
อืม
อ่า
อืม
ออกอีกละประมาณอยู่อย่างเงี้ยฮะหลายครั้งจนทุกคนจะมองนะสุดท้ายปุ๊บมาถึงไอ้ช่วงที่บอกว่ากมสิบเก้าที่มีห้องน้ำคนยืนอ่ะมันก็เป็นคอขวด
ค่ะ
ใช่ใช่
อืม
พอช่วงนั้นอ่ะเขาก็จะเบียดเข้ามาเลย
อืม
พอเบียดเข้ามาปุ๊บด้วยกำลังที่เออเวลาจอยปั่นจะเข้ากลุ่มจะต้องเร่งความเร็วให้มันทัน
ต้องสปรินให้ทันอ๋อ
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
กำลังสปีดให้ทันนะคลิปลองคิดดูพอมันปื๊ดพอถึงตรงนี้ปุ๊บขอแทรกเขาเข้าไปอ่ะพอคุณคุณความเร็วคุณต้องสูงกว่าพวกนี้ถึงจะทันพอเข้าไปปุ๊บคุณก็ต้องชะลอเบรกไง
อันตรายมาก ค่ะ ค่ะใช่
เบรกเพื่อให้จังหวะรอบขาเท่ากับเขาพอเบรก
ให้ได้จังหวะ อืม
แล้วไอคนที่ตามมาเนี่ยสิ
ไอ้คันที่ต่อมา เออมันกระตุกไงมันก็ไปเกี่ยวนิดนึงแต่นี่ก็ล้มกันหมดเลย
อ
โอ้ยพระเจื้า
ม
เสร็จแล้วทุกคนที่อยู่ในการโทษคนนี้คนเดียวเลยซึ่งคุณทำให้เขาล้มเจ็บตัวกันนะ
อืม
การต่อกลุ่มนะฮะคุณต้องชำนาญสองถ้าคุณไม่มีแรงคุณไปต่อข้างหลังก่อนแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณแรงพอคุณไปลากเลยอยู่ข้างหน้า
อ่า
อืม
โชว์ไปเลย
ถูกถูกถูก
สุดท้ายนะมีจักรยานเสียหนึ่งคันด็อกมากพีนาเรโร่
โหน่าสงสารอ่ะ
ซื้อซื้อเดือนเดียวซื้อเดือนเดียวเฟรมอย่างเดียวแสนหกอ่ะไม่รวมอย่างอื่นน่ะตัวถังอ่ะ
สองแสนกว่า โอ้โห
อืม
คิดดูดิซื้อเดือนเดียวเป็นผมนะผมนอนไม่หลับอ่ะ
เราหากลางด้วย
ขาดไม่ไม่ถึงขาดการมันแตกเป็นรูอ่ะ
อืม
ก็เสียทิ้งอ่ะ
เสียเลยอ่ะ
เออเอางี้ดีกว่าว่า
ทำประกันไว้ไหมคะ
อ่ะอ่ะก็อย่างต้องอยากต้องคือคือเพื่อนรักนักปั่นน่ะทุกคนก็จะจะมีกฎของแต่ละกลุ่มอยู่เหมือนกัน
น่าจะมีเนาะ เออ ถูก
ค่ะ
ขอขอให้เคารพกฎของกลุ่มอื่นเข้าเข้ากลุ่มอื่นเขาไม่มี
ถูก
อันนี้นะหนูว่ามันเป็นแค่
ใครว่า
common sense นะไม่ต้องถึงขนาดปั่นจักรยานหรอกขับรถก็ได้นะถ้าเราเป็นคอขวดเนี้ยแล้วเราแทรกเขาเข้ามา
ครับ
ไม่ไม่
อ่า
มันก็ต้องแบบ
มันมีคนอยากอยากจะโชว์อ่
โชว์
อืม
า
คืออยากอยากจะเป็นขาแรงอ่ะ
ใช
อื่ ม
ใช่ไหมขาขาแรงขาแรงแต่ประสบการณ์น้อย
อยากจะโชว์
ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วที่น่าสงสารในทริปนั้นคือใครว่าน้องเท
อืม
น้องเทคือผู้หญิงคนหนึ่ง
หัวฟาดเลยอ่ะ
เออ ที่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 มีรูปอยู่เห็นไหมแล้วบอกโหหน้าหนูเป็นไมเสียโฉมน้องเทเป็นนักปั่นที่ขาแรงใช้ได้นะก็อยู่ในกลุ่มนี้แหละนักน้องเทนี่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ปั่นได้ดีเสร็จวันนั้นโดนเขาเกี่ยวล้มน้องเทก็เสียหายคือหมวกใบนั้นเกือบหมื่น
หรอคะ อืม อืม ค่ะ
แตกเลยอ้า
โอ้โห
ยพระเจ้าพระเจ้า
เกือบหมื่นคิดดูแต่หมวกแตกดีกว่าสมองแตก
อ่ะถูกถูก
ใช่
ใช่ไหมฮะสุดแล้วก็ดูอาการสมองบวมไหมหนึ่งคืนถ้ามีอาการจะอาเจียนหรือว่า
พี่
มึนหัวรุนแรงเนี่ย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะคุณต้องกลับไปนะ
อืม
ครับนั่นคือหมวกรักษาละฉะนั้นปั่นกันเนี่ยก็
ต้องใส่หมวก
หมวก
ต้องใส่หมวกแล้วก็เอื้ออาทร
อ
ค่ะ
จอย
ืม แล้วก็ต้องประมาณกำลังตัวเองถ้าถ้ายังไม่เก่งก็อย่าเข้ากลุ่มเอาจริงๆนะ
ครับพูดถึง ถูก
ค่ะ
จริงๆนะ
คุณต้องไปฝึกก่อน
เข้าได้แต่ต้องอยู่ข้างหลังเขาอะ
ไม่ไม่เก่งอย่าเข้ากลุ่มขอร้องอย่าเข้าเลย
คุณอยากเข้าเลยจริงๆ
อืม
ไม่ได้ห้ามแต่ว่ามันจะเนี่ยจะสร้างให้เพื่อนเพื่อนอ่ะมีปัญหา
ถูก
ค่ะ
อืม
อีกอีกตัวอย่างหนึ่งเลยที่ที่ที่อันนั้นใช่ไหมครับที่สนามเขียวเมื่อวานนี้ที่ผมปั่นเวโรโดมเนี่ยกลุ่มกลุ่มทีมปั่นกันนะเป็นทีมที่ใหญ่มากแล้วก็ผมขอบอกเลยว่าเขาซ้อมอย่างจริงจังแล้วก็มีประสบการณ์ขาแรงก็จัดกิจกรรมฮะเพราะปั่นแล้วมันซ้อมอย่างเดียวมันก็อยากมีการเล่นใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ชวนกันมาเวโรโดมเมื่อวานเนี้ยเมื่อวานวันเสาร์เนี่ยปั่นหนึ่งร้อยกิโล
ทำอะไรคะพี่
โ
ส่งการบ้าน
กี่รอบ
ห
หมุนเอาสามร้อยสามสิบเมตรสามร้อยสามสิบรอบนึก
โอ้
ก็ร้อยกิโลคูณเข้าไป คุณต้องหมุนนะหมุน
พี่พี่เวียนหัวไหม
ไม่หรอก
เฮ้ยชินอะทุกคนชอบอะเมื่อวานนี้ผมว่ามีสามสิบชีวิตนะ
ค่ะ
เหรอ
สนุกมากไปดูรูปในปั่นเข้าเส้นแฟนเพจอะเสร็จแล้ว
ค่ะ
เออ
ทุกคนก็จะเก็บให้ได้หนึ่งร้อยกิโลนะใครจะถึงก่อนก็ช่างแล้วก็เอาไอ้ ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยไอ้กามินหรือไอ้ตัวที่บอกใหม่มามาโชว์ส่งการบ้าน
ตัววัดอะค่ะค่ะค่ะ
เสร็จเมื่อวานนี้มีน้องคนหนึ่งครับมาเห็นในแฟนเพจมีการปั่นชวนปั่นร้อยกิโลในโดมก็ก็เข้ามาปั่นด้วยนะครับแต่มาคนเดียวแต่ดูผมเห็นแล้วล่ะว่า ทักษะอ่านยังไม่ค่อยดีเนาะแกก็ปั่น
อืม
อืม
ตามกลุ่มไปเรื่อยๆคือหมุนกันไปหมุนกันมาอยู่ดีๆก็ไม่ได้ชนเกี่ยวกับใครอยู่ดีล้มไปเฉยๆต่อหน้าผมผมอยู่ข้างหลังเนี่ย
อ้าว
การล้มนั่นเกิดจากอะไรพี่
หนึ่งเขาเขาไม่ได้เกี่ยวครับเขาเบรกด้วยประสบการณ์น้อยไงคือการเบรกคือเลียเบรกเนาะ
ค่ะ
อ่า
แตะแตะปล่อยแตะแตะปล่อยอันนี้คงจะแบบจึ๊ก
อือฮึ
พอจึ๊กล้อล็อกอะล็อกแล้วก็บิดปุ๊บโป้งโป้งโชคไม่ดีอะหัวลงอะผมเห็น
จึก ใช่ ค่ะโอ้
แตกอีกแล้วครับท่าน
ภาพเลย นี่ไงหมวกใบนี้เลยครับเพิ่งซื้อหมวกยังใหม่ๆอ่ะจักรยานก็คงคงอ่าผมว่าน้องเขาอาจมา อีกหน่อยก็เก่งนะแต่ประสบการณ์น้อยแล้วก็แล้วก็ยังยังไม่แรงพอที่จะไปตามเขาอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ภาพจูง
อ่า ค่ะ
อืม
มานี่นี่น้องคนนี้
นี่ไง
อ่าเสร็จแล้ว
โถ โถโถโถ
เสร็จแล้วไม่ได้มีหมูแดงนิดหน่อยแต่หมวกแตกเขาบอกให้รอดูอาการหนึ่งคืนเหมือนกันฮะ
อืม อืม
อืม
เสร็จแล้วในการประสบการณ์น้อยหรือแรงไม่ดีก็เข้ากลุ่มต้องระวัง
อืม
สักวันหนึ่งคุณก็เก่งนะค่อยๆฝึกไป
อืม
อืม
นะครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งจอยพี่พี่พี่จะอ่านให้ฟังนะที่เกี่ยวกับสนามเขียวเนี่ย
ค่ะพี่
ค่ะ
เมื่อวานนี้น้องโจโจ้ก็ไปน้องโจโจ้ได้ลง เฟซบุ๊ก พันกว่าไลค์ครับ
โอ้โ
อือหือ
เออเขาเขาเขียนได้ดีมากเลยอะเขาบอกว่าไงรู้ไหม
ห
บอกว่าคุยคุยในสนามบอกว่ามือใหม่นะถ้าปั่นสักพักหนึ่งก็เป็นมือเก่า
ใช
อืม
อ่าอันนี้ที่ผมชอบแล้วผมเอาดูดออกมานะ
่ อ่าเล่าเล่าเล่า
เด็กๆปั่นไปหลายปีมันก็แก่ใช่ไหมเหมือนแก่ประสบการณ์เนาะ
อืม ค่ะ
รถถูกๆถ้ามีตังค์ซื้อมันก็เป็นรถแพงทุกคนทำได้หมดปั่นความเร็วยี่สิบกว่าก็เหนื่อยละซ้อมสักพักสามสิบยังบอกว่า ช้าไป
อื
นี่
ม
นานาจิตตังนะครับฉะนั้นว่าคุณคุณ
ใช่ใช่ใช่
สักวันหนึ่งคุณต้องเก่งแล้วคุณให้ฝึกซ้อมให้ถูกต้อง
นั่นน่ะสิ
นะแล้วคุณ
อืม
เราเราจะจะฝึกตัวเองยังไงคะฝึกเองหรือว่า
ก็ได้เข้า
ใช่เพราะตอนเนี้ย
ไปฝึกกับโปรยังไงคะพี่ช้าง
หนูเพิ่งปั่นได้ยี่สิบกว่านี่ก็
เดี๋ยวก่อนว่าน้องมีมีกลุ่มปั่นกับเพื่อนหรือยัง
หอบมาก มีแล้วค่ะแต่ว่าเป็น beginner เหมือนกันแต่เพื่อนก็เก่งกว่าเพราะว่าเขาปั่นบ่อยกว่า
เขาเก่งนะ ไปพยายามไปหากลุ่มหนึ่งที่เขาปั่นชำนาญกว่าเราอะแล้วเขาค่อนข้างที่ว่าจะมีประสบการณ์มีทักษะนะแล้วเราก็ได้ได้เรียนรู้ครับมากับพี่จอยเลย
อืม ค่ะ อืมพี่จอยหนูตามไม่ทันจริง
เฮ้ยพี่ก็ไม่ได้เร็ว
เคยป่ะเคยป่ะ
ๆหนูเห็นลักษณะพี่จอยแล้วหนูต้องตามไม่ทันแน่เลยเพราะหนู
พี่มันก็บ้าพลังไปเลย
จอยจอยเขาดูแกร่งเนาะ
ใช
ก็ดูแกร่งผมเอ้ยผม
่
<laughs>
ไปเจอเพื่อนเป็นดีเจเขาบอกรู้จักจอย
จริงเหรอ
ชื่อน้อยชื่อน้อยเป็นดีเจเปิดเพลงอ่าเออ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็บอก
พี่จอยเขาเวอร์ไว
เออ
<laughs>
เสร็จแล้วเหมือนกันเนาะ
ใช่
ก็จริงๆแล้วพี่ช้างก็จะจัดกิจกรรมที่เวโรโดมทุกวีค
ครับ
อาทิตย์หน้าจะทำอะไรพี่
อาทิตย์หน้านี่ผมผมผมซ้อมกันทุกวันอยู่แล้ว
อ่
ค่ะ
คือคือการซ้อมเพื่อมีเป้าหมายใช่ป่ะเพื่อว่าคุณจะไปออกทริปหรือไปสนามเขียวเนี่ยไป
า
อืม
ตามเขาให้ทัน
ค่ะ
เวลาตามทันมันจะสนุกถ้าเกิดเราไปปั่นกลุ่มแล้วเราโดนก็ทิ้งอ่ะหรือเราต้องเป็นภาระของเพื่อนเนี่ยมันก็จะ
มันก็ไม่สนุก
ไม่สนุกไงเราเกรงใจเขาใช่ป่ะเวลาออกไปทานอะไรสักห้าสิบกิโลโอ้โหเขาความเร็ว
ใช่
มันไม่ทันเขา
ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดคุณสิบเก้านิ้งหน่องฟุ้งฟิ้งถ่ายรูป อย่าอย่าเป็นแบบเสื้อผ้าหน้าผมแล้วเอาแบบออกแรงก็ต้อง
ค่ะ
อ่า
ซ้อมครับต้องซ้อมซ้อมเพื่อมีเป้าหมายอ่ะนะ
ค่ะ
ก็พอหาคนเก่งหากลุ่ม น้องกิฟใช่ไหมกิฟ
ค่ะ
น้องกิฟว่าก็ต้องหาคนเก่งเข้ากลุ่มแล้วมีเพื่อนเพราะว่าถ้าปั่นคนเดียวเดี๋ยวคุณก็เบื่ออีก
อืม
ค่ะ
ใช่
ชวนกันออกไปปั่นแล้วหมวกแต่งตัวให้ครบเลยนะเสื้อผ้าหน้าผมในในแฟนเพจของปั่นเข้าเส้นจะมีบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
นักปั่นใหม่ควรจะซื้ออะไรทำอะไรบ้าง แล้วฝึกซ้อมยังไงตะกี้จอยถามรอบขาวันนี้มีบอกนะ
อืม
อ่ามีแบบฝึกหัด
อืม
มีแบบฝึกหัด
อืมมีแบบฝึกหัดด้วย
ต้องมีแบบฝึกหัดใช
ถูก
อืม
คุณคุณคุณต้องซ้อมซ้อมรอบขาให้
่
รอบขาคือเกียร์เบาๆอ่ะคุณต้องควงควงให้มันแบบมีรอบขาสูงๆอ่ะสักแปดสิบเก้าสิบเนี่ยฝึกกันตาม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 วิธีที่เขาบอกอ่ะแล้วน้องกิฟก็จะมีความรู้สึกเจอลมแล้วก็จะไม่เหนื่อยไง
ค่ะ ค่ะ อื
พอเจอลมเรายิ่งเกียร์หนักรู้ใช่ป่ะ
ม ใช่
มันก็โอ้โหไป
<laughs>
พอเกียร์แล้วก็ฉันก็เบาๆดิเหมือนขึ้นเนินอ่ะเราก็ต้องเบาๆนะอันนั้นคือวิธีซ้อมปั่นนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วจะให้ดีก็ต้องทุกวันนะคะ
ก็
อืม
ทุกวันแล้วตอนนี้มาคุยว่า
ทุกวัน
พอแข็งแรงแล้วเนี่ยอาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์ต่อไปผมจะมี ฝึกหัดน้องใหม่ที่จะไปปั่นระยะไกลๆ
อืม
ผมเตรียมจะมาพูดนะว่าเป็นทริปลุงโท
ค่ะ
นะครับเขาจะทำมาเป็นผมว่าจะห้าหกปีแล้วนะ
อืม
ก็จะให้ไม่มีค่าใช้จ่ายมีทีมดูแลให้ไปสตาร์ทที่เวิร์กพอยต์แล้วก็ปั่นไปอยุธยานะครับแต่ปั่นไปพักไป
ค่ะ อืม
คุณสมบัติที่จะได้เข้าร่วมการฝึก
คือหนึ่งคุณจะต้องฝึกฝนมาก่อน
ค่ะ
ให้มีแรง
ประมาณตัวเองก่อนนะว่าว่า
เออว่าคุณ
<laughs> ประมาณตัวเองก่อน
เข้าเกณฑ์นี้เปล่านะ
คุณต้องไปถึงไหม
ใช่
เออเออ
นะ
ใช่
อ่าคุณต้องไม่เป็นโรคประจำตัว
อ่า
ค่ะ
นะคุณจะต้องแบบว่า แต่งชุดให้ให้ให้ถูกหมดทุกอย่างต้องมีหมวกต้องมีอะไรแล้วก็มีประกันมีประกันอุบัติเหตุต้องทำนะปั่น
ค่ะ
ค่ะ
จักรยานอ่ะ
ใช่
ปีละพันกว่าบาท
อืม
คุ้มนะเพราะว่าเราไปโรงพยาบาลไหนก็ได้
ค่ะ
ทั่วประเทศอ่ะนะครับเพราะพอคุณฝึกฝนปุ๊บคุณไปกับเราก่อน
ใช่
ค่ะ
นะครับที่ลุงโทนซึ่งผมจะพูดรายละเอียดอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์แต่วันนี้เนี่ย จุดจุดเป้าหมายของนักปั่นที่จะไปผมผมลงไว้ว่าจะคุยเรื่องออเด็กมันเป็นประกาศนียบัตร
อืม
มันเป็นการสอบอ่ะ
ค่ะ
พอปั่นของของพวกผมจะมีว่า
อืม
มันเป็นการรับรองสากลนะของฝรั่งเศสซึ่งเมืองไทยรับ
อืม เพิ่งทราบนะเนี่ยว่าการปั่นจักรยานเนี่ยต้องมีการสอบด้วย
เฮ้ย
ไม่ไม่อันนี้เฉพาะเฉพาะคนฮะว่าเรามีเป้าหมายที่จะทำเพื่อ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
เออมีการสอบต้องสอบ
บางคน
อ๋อ
บางคนเป้าหมายคืออยากขึ้นอินทนนท์ได้
ถูก
อืม
บางคนอยากปั่นระยะร้อยกิโลได้บาง
ค่ะ
ถูก
คนอยากปั่นเพื่อผอม
ค่ะ
อืม
ทุกคนมีมีเป้าหมายตัวเอง
ใช่ใช่มีเป้าหมายปั่นเพื่อปั่นเพื่อท่องเที่ยวอย่างจอยปั่นเพื่อไปหาของอร่อย
อ่า <laughs> ยิ่งปั่นยิ่งอ้วน
เออไม่แล้วผมว่าดูแข็งแรงอันนี้ดูดูสวยเป็นคนสวยนะผมผมให้สามเดือนปั่นจริงจัง
อ่า อ่าใช่ใช่ รับรองหุ่นดี จริงจริงจริง
ปีหน้าประกวดนางฟ้านักปั่นผม
อ่า
โอ้โห
ส่งผมส่งอ่า
นี่พี่ช้างนี่เขามีแก๊งนางฟ้านักปั่นนะกิฟ
ม
นี
มาซ้อมกับพี่ช้าง
่
มาซ้อมมาที่เบลโดมีมีนักปั่นผู้หญิงเยอะนะถ้าเกิดว่า
ได้ อ่า
ค่ะ
ใกล้เรียนเชิญนะเข้าไปเจอพี่พี่ๆแล้วก็จะ
ค่ะ
train เราที่นั่นเขา train กันจริงๆนะ
อืม
เพราะเวลาการซ้อมนี่เขามีหลักเกณฑ์เขาไม่ใช่ว่ามาปั่นฟุ้งฟิ้งเล่นกันนะครับ
ค่ะ
ใช่ใช่
เสร็จมาคุยถึงประกาศนียบัตรเขาเรียกว่า ออเด็กซ์
ค่ะ
ของของฝรั่งเศสจริงๆมันสามสิบเอ็ดปีแล้วนะ
อืม
ทั่วโลกรับรองคือเขาจะให้เปิดสมัครเข้าไปสอบ
ค่ะ
ประกาศนียบัตรอันเนี้ยคือว่าคุณต้องปั่นสองร้อยกิโล หรือสาม สองร้อยก่อนนะครับถึงจะไปสามร้อย
ค่ะ ค่ะ
สี่ร้อยกิโล
ค่ะ
หกร้อยกิโล หนึ่งพันกิโล
อืม
ถ้าคุณทำได้ถึงหกร้อยกิโลในหนึ่งปีคุณจะมีซุปเปอร์
อ๋อในหนึ่งปี
อืม
ใช่แต่นี่ของผมเนี่ยทำตัวผมนี่ทำได้สามร้อยกิโลแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ว่าทำไมเขาปั่นอย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อเพื่อเป็นจุดจุด เป็นกีฬาเป็นจุดประสงค์ที่แบบว่าเป้าหมายของนักปั่นแต่ละคนอย่างที่จะว่าเอ้ยเราอยากจะครั้งหนึ่งในชีวิตฉันจะปั่น
ค่ะ
ระยะทางไกลทำให้มี intention มีความตั้งใจใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ เหมือนได้โล่ได้เหรียญ
ใช
ได้เหรียญได้เหรียญต้องซื้อเหรียญ
่
เหมือนได้โล่ได้เหรียญของเลย
สามร้อยบาท
โอ้โห
<laughs> แต่ว่ามันมันมันหนึ่งมันภูมิใจในตัวเองสอง
ถูกถูก
ใช่
มันมันการพิชิตเป้าหมายไปเรื่อยๆมันทำให้เรา
ใช่
มันทำให้เราฝึกฝนตัวเองให้เก่งขึ้นเรื่อยๆไง
ค่ะ แล้วมันก็เป็นแบบว่าระดับโลกด้วยเนาะเราก็ไม่ใช่แบบว่า
ใช่
ใช่สากล
เข้าใจว่าเราปั่นใช่ระดับสากลว่าแบบเราปกติอ่ะเราปั่นไปดอยอินทนนท์แล้วแต่เราอยากรู้ว่าระดับสากลเราเนี่ยเป็นขนาด
เออ
ใช่เพราะว่าสมมติจอยสมมติคุณประกาศนียบัตรใบนี้ใช่ป่ะคุณผ่านสามร้อยที่เมืองไทยคุณไปเก็บหกร้อยที่ฝรั่งเศสก็ได้
ไหนอย่างเงี้ย ค่ะ
นี่
เ
นะไอ้
ไงนี่ไง
อ
เอ๊เพราะว่า
นี่ไงไม่อยากจะคุยเลยพี่ช้างเพื่อนเพิ่งส่งเสื้อทีมแอสตานา
เออ
Pro Team ของของคาซัคสถานมาให้เพราะ
อืม โอ้โห
เฮ้ยทีมทีมโปรด
จอยเคยไปเมืองนี้ไง
ค่ะ
อ่ะ
อุ้ยจอยชอบมากเพราะว่าเมืองนี้น่าปั่นจักรยานมากอ่ะเอ
เออ เหรอ
อืม
อเพิ่งได้เสื้อแต่ว่ามีไม่เก่ง
ไซส์อะไรไซส์เล็ก เปล่า
แอลเอ็กซ์ แอล
อ๋อ เอ็กซ์ แอล เหมือน
โอ้โหพี่จอย
อ๋อผม M อ่ะ
ก็ก็พอพี่ช้างพูดอย่างนี้จอยก็ต้องหัดตั้งเป้าหมายแล้วไง
ถูกฮะเพราะว่าเป้าหมายมีไว้พุ่งชน
ค่ะ
นักปั่นจักรยานทุกคนจะต้องมีเป้าหมาย
อืม
อ่า
ใช่ไหมฮะว่าปั่นเพื่ออะไรทำไมแล้วปั่นแล้วติดทุกคนคอยดูดิยาเสพติด
ค่ะ
แล้ว
เออ
กฎเหล็กของเราใส่หมวกแล้วเท่
อ่
เท่ใส่แล้ว
ทุก
า
สวยใส่แล้วหล่อนะครับ
คน
เมื่อกี้คุยถึงออแดกนิดนึงนะครับว่าเขาจะชวนปั่นเนี่ยผมมีทริปที่จะชวนเขามามาวันที่เท่าไหร่นะเดี๋ยว ของผมเนี่ยวันที่สองยังไม่เต็มนะถ้าคุณแข็งแรงพอแล้วคุณมั่นใจอยากจะได้ประกาศนียบัตรใบนี้
ค่ะ สองพฤษภานี้
ถูกต้องวันเสาร์หน้านี้แหละ
ค่ะ เสาร์หน้า
ผมจะต้องไปแล้วมาคุยเลยว่า ไปที่ระยองเส้นที่สวยๆอะ
โอ้โอ้
อ๋
อะไรชล
โอ้โอ้
อ
ทิศอะ
โอ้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 เฉลิมบุรพาชลทิศ
ชลทิศอ่าสองร้อยกิโลคุณไปสอบแล้วเกิดทำตามเวลาเขาได้คือ
อ่า
ได้กี่นาทีคะพี่
อ่ะคุณต้องทำ สิบสามจุดสามสิบ คือสิบสามชั่วโมงครึ่งให้จบ
สิบสามชั่วโมงครึ่งจบสองร้อยโล
ถูกต้อง
ค่ะ
มันจะมี checkpoint ทั้งหมดห้าจุด
ไปวางแผนเอาเอง
อ่ะคุณต้องวางแผน checkpoint ที่หนึ่งกี่ชั่วโมงกี่นาทีคุณต้องเข้าไปให้ทัน
อืม
ค่ะ
อ่ะจนกระทั่งปุ๊บปุ๊บวางแผนการแต่สบายอ่ะปั่นยี่สิบห้าก็จบ
อืม ใช่
เอออย่างเงี้ยผมว่าได้ถ้าเกิดร่างกายเราพร้อมนะ
ค่ะ
พอจบปุ๊บ คุณสแตมป์หมดคุณก็ได้ประกาศอันนี้แล้วเขาจะส่งไปที่ฝรั่งเศส
นี่
แล้วเขาก็สแตมป์กลับคืนมาให้คุณ
อืม ค่ะ
ว่าคุณได้ใบนี้เป็นประกาศละแล้วก็ถ้าเกิดเรามีที่เอาอีกสามร้อยไม่ซื้อเหรียญ
อืม
สองร้อยของของทริปนี้เลยผมจะไปซื้อเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ แต่ควรนะหนูว่าควร
ควรซื้อใช่ไหม
ควรซื้อ
ผมปั่นสองร้อยสามครั้งสามเหรียญพันหนึ่งแล้วเอาเหรียญเดียว
<laughs>
<laughs> แต่ซื้อซื้อซื้อแน่นอนนะแล้วก็จะไปสี่ร้อยหกร้อยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วมันมี test run เอาว่าเส้นทาง จอยเขาจะไปทดสอบบางปูบางพระ
อ
โอ้
ื
เฮ้ย
ม
เลิศเลิศเลิศ
จอยไปป่ะจอยฟิตทันเดี๋ยววันที่สิบ
ทันเหรอพี่
ไปป่ะไปด้วยกัน
หนูว่าพี่จอยอะผ่าน
ทันเหรอพี่
เฮ้ยจอยไปไหมนี่เรื่องจริงนะนี่ชวน
เออจริงเหรอเหรอเหรอวันที่สิบเหรอคะ
เออเดี๋ยวนะ เออไอ้วันที่สิบตรงกับอะไร
นี่ไงอันนี้ใช่ไหม
วัน เออเออเส้นทางอ่ะออกจากบางปูใช่ป่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะจอยดูดิแล้วมันก็เลียบพอออกวิไอ
อ๋อเลาะสุขุมวิทไป
ถูกถูกล็อกมานิดเดียวพอเข้าชลบุรีใช่ไหม
ค่ะพี่
แล้วเราเข้าซ้ายเราก็ล็อกทะเลไปเลย
จึ๊ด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 
หนีเลี่ยงรถ
อืม วันที่สิบไปได้สบายวันเสาร์
วันเสาร์เอ้ยไปนะไปป่ะ
<laughs>
แต่ว่าสองร้อยกิโลนะ
โอ้โหหนูขอละไว้
ไม่ทันไม่ทันเออ
ไม่เป็นไรมีรถเก็บ
เออชวนชวนเพื่อน pick up ไปบอกเดี๋ยวเลี้ยงข้าว
เออ
โอ้โห
ให้ไปคอยเก็บ
เพราะอันนี้อันนี้เป็น
คอยเก็บ
test run นี่ไม่มีเหรียญไม่มีประกาศครับ
ค่ะ
แต่อันนี้
คือไปไป test เส้นทางแล้วเราไปร่วมสนุกกับเขา
ส่วนคุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้นะคะว่าเราอยากจะได้ข้อมูลที่คุยกันทั้งหมดเนี่ยให้ไปที่
ค่ะ
Facebook ของปั่นเข้าเส้น
แฟน
ค่ะ
เราจะรวบรวมทุกอย่างทุกสิ่งเอาไว้เผื่อบางคนแบบฟังแล้วแบบเฮ้ยอยากไปร่วมทริป
เพจ ถูก ในนั้น
ค่ะ
อยุธยากับพี่ช้างอยากไปฝึกเวโลโดมหรืออยากเนี่ยจะไปออเด็ก
ครับ ครับ
สองร้อยโล
สองร้อยสามร้อยอ่า
ที่เฉลิมบูรพาชลทิศ
ไปที่ Facebook Fanpage นะคะปั่นเข้าเส้นภาษาไทยเนี่ยแหละ
กดไลค์หรือยังที่กดไลค์นะกลับไปกดไลค์ด้วยกดไลค์เดี๋ยวนี้เลยคุณจะได้เป็นแฟนคนที่สามพันหนึ่ง
เอ อ
เพจอะไรคะเพจอะไรคะ
ค่ะ
ปัดพิมพ์ภาษาไทยปั่นเข้าเส้น
ปั่นเข้า
ป่านเข้าเส้น
วันเนี้ยวันเนี้ยเมื่อ
เส้น
เลยนะ
เช้านี้ฉลองคนที่สามพันเลยเออเดือนเดือนนิดๆยังไม่สองเดือนนะเดือนครึ่ง
ล่ะ แล้วจะอันนี้จะเป็นเส้นทาง ออเด็กซ์ ที่เป็นไฮไลท์ในรอบสี่ปีของพี่เลยนะ
ใช่
อืม
ใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นเส้นใหม่แล้วพอพอสมมติก็สำรวจ
เอ อ
survey เรียบร้อยเขาก็จะทำให้ ประกาศนียบัตรเส้นทางนี้แล้ว
รับรองไปว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทาง
ไม่ไม่ไกลด้วยนะ
ค่ะ
ใช่ใช่
จอยแค่เอารถไปจอดบางปูเนาะ
เลิศค่ะ
อืมเลิศเลิศ
เลิศเลิศเลิศ
แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ถึงสองร้อยโลเขาเริ่มที่สองร้อยเนี่ย
ค่ะ
อืม
ประมาณอาทิตย์หน้าหรือเนี้ยลุงโทเนี่ยผมผมได้ขอขอเรียนบอกว่าขออนุญาตสัมภาษณ์เขาแล้วว่าผมจะมาคุยในรายการนี้สำหรับน้องใหม่ที่จะฝึกระยะทางไกล
ค่ะ
หนึ่งร้อยกิโล
ค่ะค่ะ
อืม
นะครับเพราะว่าท่านทำมาเพื่อเพื่อสังคมจริงๆเพื่อแบบอะไรไงจิตอาสาเนาะ
คุณลุงโทนี่ก็มีชื่อเสียงในวงการมากๆอ่ะพี่ช้างเล่าหน่อยเล่าหน่อย
นานแล้วนะ ในไทยทีวีอ่ะ ลุงโทเอาเอาเล่าคร่าวๆนะแล้วมาคุยจริงทีคือลุงโทเนี่ยเดิมเขาก็เป็นอยากปั่นจักรยานอ่ะเห็นเขาปั่นก็ซื้อจักรยานมาปั่นคนเดียวก็ไม่รู้จะทำไงนะครับ
เออ ค่ะ ค่ะ
ก็มีเส้นทางที่ไหนปั่นความไม่แข็งแรงของเขาไปปั่นกับเขาก็ไม่ทัน
อืม
ค่ะ
ก็เลย เอา
หัวอกหนูเลยเนี่ย <laughs> หัวอกหนูปัจจุบันเลย
ใช่ เขาก็คิดจักรยานเอ๊ะเส้นทางนี้น่าปั่นลองดูก็ไปทางไออยุธยานี่แหละ
ค่ะ
ก็จะจบไหมก็ไม่รู้ว่าจะเอาร้อยกิโลครั้งแรกให้ได้มีเป้าหมายไปคนเดียวเลยนะ
อืม
ก็ปั่นเส้นไอ้คลองเปรมเนี่ยไป
อืม
ค่ะ
เรื่อยๆไปถึงอยุธยาก็นั่งรถไฟกลับ
อ๋อ
ไม่ถึงร้อยหรอกวันนั้นห้าสิบมั้งก็เอากลับมาแล้วก็มีความคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเรามีเพื่อนมาปั่นด้วยก็ค่อยๆพูดไปจนขยายวงการแล้วก็มาโหวตชื่อโนวิก
ค่ะ
อืม
ทีมโนวิกก็คือพวกเริ่มใหม่ไง
ค่ะ
เออก็เลยโหตอนหลังนี่ทริปหนึ่งไปนี่นะ ก็เลยมีคนสนใจมากๆเข้าก็เลยจัดขึ้นมารวมกลุ่มเพื่อนเนี่ยมาเป็นผู้ดูแลพี่เลี้ยงเนี่ยประมาณเกือบสิบกว่าคน
อ่า
ค่ะ
แล้วก็มีน้องใหม่เข้ามาจากเป็นร้อยอ่ะจะกลายเป็นว่าเออใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วท่านไม่ได้ไม่เอาค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นเลยนะ
ทีมก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคือท่านเอาประสบการณ์ตัวเองมาสอนอะ
ถูกก็ดูแล
ซึ่งจริงดีมาก
นะครับดูแลว่ามีรถยามีการอย่างงู้นอย่างนี้
ค่ะ
ปั่นไปกลับอย่างปลอดภัยด้วยความเร็วประมาณยี่สิบห้าแต่อย่างที่จอยบอกอ่ะคุณต้องพร้อมเลย
อืม ใช่
อันนี้เดี๋ยวรายละเอียดมาคุยดีกว่าเพราะว่า
อืม
นะ
เดี๋ยวไม่มีเรื่องคุย
พี่พี่ช้างคะมีขอขอข้อมูลว่าไปปั่นจักรยานเที่ยวธรรมชาติที่ไหนดีคะ
อันนี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะชวนคุยเรื่องเจ็ดเส้นทางชมวิวที่นักปั่นห้ามพลา
อ่า
ถูกต้องจอยจัดไป
ด
<laughs> ก็จอยท่องเที่ยวคลิปดูไหมคลิปดูถ่ายไหม
อันนี้ อันนี้ทางพี่กิฟเอ้ย
อ่า
<laughs> ทางหนูก็ปั่นไปกินเหมือนกันค่ะพี่
เออไม่ถ้า
อันนี้ไปเที่ยวสวยงาม
ถ้าจะบอกว่าในกรุงเทพเส้นทางที่ไปแล้วต้องเจอสองล้อแน่นอนคือเส้นทางถนนแพร่งอ่า
ค่ะ อืมแพร่งภูธร
อ่า
ชุมชนเก่าสามแพร่งไงคะแพร่งสรรพศาสตร์แพร่งนาราแล้วก็แพร่งภูธร
สวยไปมาแล้ว
ค่ะ
ถ้านึกไม่ออกก็ไปแถวแถวเสาชิงช้าน่ะเจอ
ค่ะ
นี่แหละ
แน่นอน
นายทิพย์อัตไปบ่อย
อันหนูว่าไปปั่นไปเยาวราชนะ
อ่า
นี่
หรือเส้นทางที่สองนะคะเส้นทางจักรยานเลียบเจ้าพระยาฝั่งธนบุรี
อืม
เส้นนี้จอยก็ชอบไปเพราะว่าของกินเยอะ
อืม
เยอะสวยอ่ะ
มาก อ่าแล้วก็สวยถ่ายรูปออกมาสวยทุกที่เพราะว่าเราจะผ่านชุมชนกูดีจีนซึ่งเป็นชุมชนสมัย
ค่ะ อืม
อืม
กรุงศรีอยุธยาเลยเอ้ย
ค่ะ
อืม
กรุงกรุงธนบุรีเลยนะคะ
ครับ
เป็นชุมชนไทยจีนโปรตุเกส
อื
อา
อืม่
ม
ตรงนี้มีขนมฝรั่งกุฎีจีนไง
ใช่ หนูกำลังจะถามเลยพี่จอยฝากซื้อหน่อย
เฮ้ยต้องไปเองต้องไปเอง
<laughs> ไปด้วยกัน ไอ้ต้องกินสดๆแล้ว
อันนี้เส้นทางสั้นมากสองกิโลแต่ว่าปั่น
อ๋อเหรอ
นี่
ไปเจาะจอดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยจะดี
อืม
จอยจัดมาหมดแล้วแหละ
มาก แต่อีกอันนึงนะคะอันเนี้ยเป็นเส้นที่เพื่อนฝรั่งปรารถนาจะไป
อืม
ค่ะ
ก็คือเส้นทางจักรยานชมมรดกโลกที่อยุธยา
อื
อืมอืมอืม
ม
อุ้ยอันนี้คลาสสิกมาก
น่าไป
อันนี้คลาสสิกมากนะคะเพราะว่าอยุธยาเป็นราชธานีมาถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด
ค่ะ
ปีโ
ใช่
อ
อื้
ม
ถ้าปั่นอืม
เป็นมรดกโลกด้วยไง
ใช่ใช่อันนี้ต้องไปเนาะไม่ไกล
ขึ้นดูนเรศวรไปด้วยนะ
แล้ว
โอ้โห
ระยะระยะไม่ไกลเก้ากิโลเอง
ไม่ไกลไม่ไกล เราถ้าเกิดไม่แข็งเราก็เอาใส่รถไปเนาะไปปั่นที่นู่น
อ๋อ ค่ะ
สายรถไฟไปก็ได้ค่ะพี่ช้างเก๋ๆ
อ่าใส่รถไฟไปใช่ใช่ ครับ
หรือว่าไปไกลหน่อยก็ไปนู่นค่ะสุโขทัยนะคะ
อ่าเห็นไหม
อ่
อืม
สวยนะครับ
า ใช่หรือว่าจะไป อัมพวาก็ได้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะกลับมาเล่าให้ฟัง
อื
เอ้ยจะไปเลย
เอ
ม
ออาทิตย์หน้าไม่เจอกันนะพี่หนูไปอัมพวา
ฝากซื้อหนมอ่ะ
<laughs>
ฝากซื้อหนมอ่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่จอยบอกว่าต้องปั่นเองค่ะพี่
ใช่
อัมพวาเนี่ยก็จะไกลหน่อยสักยี่สิบสามสิบโลเพราะว่าเรา
ครับ
อืม
จะซอกแซกเข้าไปไปสวนมะพร้าวมั่ง
แต่ยี่สิบสามสิบโลสำหรับขานักปั่นนี่ไม่ไกลนะ
เออเออ
สนุกไงถ้าเรา
ใช่
อืม
ไปกับเพื่อนมันสนุก
ค่ะ
หรือว่าใครชอบแบบธรรมชาติวิวสวยชวนไปสวนผึ้งนะค
ครับ
อ
อุ้ย
ะ
อันนี้หนึ่งในห้าของเมืองไทย
ืม
Amazing มาก
ใช่
แล้ว
ผมไปครั้งที่สี่แล้ว
ทางทางสวยมาก
สวยสุด
ใช่
ใครเพิ่งจีบกันใหม่ๆพี่จอยแนะนำนะคะ
ๆนี่ต้อง
อ๋อ
น้องนิ่งน้อง
ไป
ไม่มีค่ะไม่มี
เอ้ยพี่ช้างเปิดทัวร์เลยอันนี้อันนี้ไปนี่ผมแนะนำร้านอาหารข้างบนอูหลงอ่ะรีสอร์ทอูหลงอ่ะวิวแบบ
<laughs> ค่ะ อ
จ้ะ
ฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์เลย
ืม
โปรวองส์เลยอ่ะอ๋อ
อืม
อืมสูงสุดอ่ะ
หรือว่าใครชอบเส้นทางไกลนิดนึงไปที่สามร้อยยอด
ค่ะ อืม
อ่า
ประจวบโอ้เส้นทาง
อ่าอ่าเส้นนี้สวยนะ
โอ้โหอันนั้นก็สวย
เส้นทางนี้สวยมาก
สวย
แล้วแล้วเขาจะจัดด้วยค่ะพี่ช้างเอ่อเขาฝากข่าวประชาสัมพันธ์มาเขาบอ
ครับ ว่า
ค่ะ
กว่าเขาจะจัดเขาจะจัดเอ่อการปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานตรงสามร้อยยอดเนี่ยนะคะ
ใช่ชุมชนเขาจัดกันเองนะคะ
อือหือ
อ๋อ
แล้วเขาก็ส่งเข้ามาใน Facebook ของจอยอ่ะ
ค่ะ
จอยก็เลยอยากจะช่วยประชาสัมพันธ์หน่อย
ได้เลย
ไปไหนแล้วล่ะเนี่ย
อืม เรายินดีเลย
<laughs>
<laughs> เอ้ยหาไม่เจอ
ไม่เดี๋ยวเขามีทริปเอาเอาหาไปก่อนไอ้ไอ้ที่ไปเส้นเนี่ยทริปประจำปีของสวนทนเนาะเขาจะปั่นจากกรุงเทพเนี่ยไปหัวหินร้อยแปดสิบกว่ากิโล
ค่ะ โอ้โห
โอ้โหนี่นี่ถ้าเป็นนักปั่นพลาดไม่ได้นะเ
อืม
อืม
ขาบอกถ้าคุณปั่นนี่ใครไปเชยอ่ะไอ้ที่ไม่ต้องไป
ร้อยแปดสิบกว่าโลนี่คือไปอย่างเดียว
ไปอย่างเดียวแล้วก็ต้องเอาหารถกลับเองฮะหารถกลับอ่า
<laughs> แต่ว่าคนที่เขาแบบว่าปั่นจริงๆเขาก็กลับปั่นกลับได้นะ
ก็ไม่ขนาดนั้นเราเราอย่าทรมานตัวเองเราไปทำให้สนุกสนุก
ไม่ค่อยมีหรอกเออเขาไม่มันหดอืม ถ้าอย่างนั้นไปกับเอาเด็ก
เออ
เอออันนี้ก็ปั่นเอา
อืม
อ้าวปิดท้ายประชาสัมพันธ์นะคะใครจะมือใหม่มือเก่าอันนี้จะ
เอา
ค่ะ
ปั่นแค่หกสิบโลนะคะวันอาทิตย์ที่สามพฤษภาคมปั่นเที่ยวไหว้พระกินลมชมเล
อ
จัด
อืม
ืม
ที่ชมรมชมตะวันของชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพเมืองสามอ่าวประจวบคีรีขันธ์เส้นทาง ทะเลทับสแกถึงบ้านกรูด
อื
เลาะทะเลไปอัน
อืม
ม
นี้ไปมาแล้วอันนี้เราไปมา
หนูน่าไปเลย
น่าไปอ่ะคือ
แล้ว สวยมาก
เป็นวันเกิดพอดีจะบอกว่าถ้าถ้าปกติเนี่ยเออกินข้าวเลี้ยงอะไรเงี้ยมันก็ปกติแล้วเนาะเรา
เอา Happy Birthday
น้องไปอย่างงี้
ก็ลองทำแบบนี้บ้างเนาะ
น้องไปอย่างงี้
มาชวนชวนไปปั่น
ให้ของขวัญกับตัวเองใช่
อ่ะชวนใครจะวันเกิดต้องมาปั่นด้วยกันถูกไหม
ค่ะเสียดายนะคะพี่ช้างคุยกับเราแป๊บเดียว
โอ้ยหมดอีกแล้ว
โอ
หมดเวลาอีกแล้วเนี่ยแต่ว่า
้ ยังเมามันอยู่เลย
ใครติดลมให้ไปที่ Facebook Fanpage
แฟนเพจ
ปั่นเข้าเส้น
เข้าเส้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ปั่นเข้าเส้น